นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัดออกมาลักษณะนี้ครับ สวัสดีครับ พบกับผมเกรียนใหม่ในช่วงเกรียนหัดแฮกกันอีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้นะครับกลับมาอีกครั้งนะครับ กับการโมเจ้าทรัคตัวนี้ครับ Cx7 นะครับ สังเกตดีๆนะครับ นี่ครับ ตัวหน้าตาแบบนี้นะครับ Cx7 อ่ะ ถ้าเป็นอีกตัวหนึ่ง อันนี้เรียกว่าทรัคสไลด์นะครับ แล้วก็อันนี้เรียกว่า เอส เอ็ม หรือ เอส เจ็ด นะครับ ลองสังเกตดูให้ดีนะครับ ไปเดี๋ยวลองประกอบเล่นก่อน อันนี้ผมยึดน็อตที่แค่สองตัวนะ เพราะว่าตัวหน้ารูมันไม่ตรงอ่ะ ผมไม่อยากเจาะแผ่นใหม่นะ ไปเปลี่ยนแผ่นดีกว่า ชัวร์กว่า อ่ะ เปลี่ยนแผ่นมาเรียบร้อย ใส่น็อตเต็มสี่ตัว ไป ลองเล่นดู มันก็เล่นได้ประมาณนี้นะครับ สำหรับอันที่ยังไม่ได้โมนะ ก็ถือว่าดีนะครับ อันนี้คือเขาใส่สปริงแต่งมาแล้วนะ เนี่ยมันจะเป็นสีน้ำเงิน เห็นไหม มองเห็นไหม นี่ เดี๋ยวลองหล่อลื่นไปก่อน เพราะว่ามันแห้งมาก อ่า ลื่นขึ้นแล้วครับ ลองอีกที อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของผมนะครับ ที่ผมลองสปริงโมนะ Cx7 สปริงโม เอาจริงๆนะ แค่นี้ถือว่าเล่นดีมากแล้วนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาใช้สปริงอะไร ไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าปกติไม่ได้ใช้ตัวนี้นะครับ สปริงแต่งไม่ใช่สปริงโม พูดผิด สปริงแต่งแล้ว หล่อลื่นแล้ว ก็เล่นลื่นแล้วครับ ทีนี้อยากได้มากกว่านี้ครับ แน่นอนเราต้องไปเจียทักมันครับ โอเค เราไปลุยเจียทักกันไป คือถ้าจำกันได้นะครับ คลิปก่อนที่ผม ทำไปนะครับ ก็คือเราจะเจียตรงนี้ใช่ไหมครับ แต่วันนี้เราจะไม่เจียตรงนี้นะครับ อันนี้คือมันเจียยากครับ อุปกรณ์ที่จะเข้าไปก็คือ เข้าไปยาก วันนี้เราจะทำที่ใหม่ครับ ที่ง่ายกว่าเดิม และได้ได้ผลเหมือนกันนะ เราจะมาเจียที่ชิ้นนี้ครับ นี่ก็คือด้านนี้ ผมจะเขียนให้ดู จุดที่เราตัดออกครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ตัดให้เป็นสามเหลี่ยมครับ แค่นี้ครับ ง่ายกว่าเดิม นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัดออกมาลักษณะนี้ครับ นี่ แค่นี้ใช้ได้ครับ ง่ายกว่าเดิมเยอะ ประกอบเลย เสร็จแล้ว ไปลองเล่นกันต่อ
แล้ว
จะพิวขึ้นไหม เป็นไงกันบ้างครับ นี่ Cx7 โมแล้วพิวทัดเทียมตัวแพงๆได้เลยครับผม แต่อย่าแปลกใจนะครับ อันนี้มันเป็นแผ่น street นะ wheelbase มันแคบนะครับนี่ ระยะล้อ ระยะฐานล้อมันแคบนะครับ มันก็เลยจะทำให้วงเลี้ยวแคบ ถ้าไปใส่แผ่นปกติ มันก็อาจจะกว้างกว่านี้เพิ่มอีกนิดนึงนะ อันนี้มันดูแคบ อาจจะดูแคบกว่าปกติไปหน่อย โอเค ก็ประมาณนี้ครับ เสร็จไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการโมเจ้าทรัค Cx7 นะครับผม สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถ ทักมาในเพจหรือคอมเมนต์ไว้ใน Facebook ได้นะครับ ผมก็รับทำอยู่นะครับผม ลูกค้าส่งมาแต่ทักหน้านะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมจะให้กลับไปนะครับ ก็คือ แผ่นรองทรัคนะครับ อันนี้เป็นแบบไม้อัดผมตัดเองนะครับ สองอันนะครับ เอาไปลองกับของเดิม ต้องไปใส่กับของเดิมด้วยนะครับ มันจะได้สูงนะครับ อันนี้ก็สิบมิลนะครับ สองอัน ก็จะให้น็อตยาว ห้าสิบมิลลิเมตรครับ ไปทั้งหมดแปดตัวครับ สำหรับใส่ เปลี่ยน อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับผม แล้วก็ถ้าใครชอบนะครับ ก็กดติดตามช่องเกรียนสุดตีนไว้เลยนะครับ ผมจะได้นำทริคใหม่ๆมาแนะนำให้นะครับ ส่วนใครที่ทำไม่ได้นะครับ หรือทำไม่เป็นก็ทักมาคุยกันได้ครับ ผมอธิบายผมแนะนำได้ ผมก็จะแนะนำนะครับ ถ้าทำไม่ได้จริงๆก็ส่งมาครับ เดี๋ยวผมทำให้ครับ ราคาไม่แพงครับผม ขอบคุณครับที่รับชม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ